โอเคพร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
สวัสดีครับ
โทนสารภาพสจร้อยเก้า รายการ เอส เอ็ม ดี จะดึงเสียไม่ได้
เต็มคาราเบล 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 เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล สวัสดีครับผมเล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีเพื่อนแขกทางบ้านด้วยวันนี้เราก็อยู่สนามเทพนครงาน เอส เอ็ม ดี นะคะทุกคนนะ
รถรถรถระวังรถระวังรถ
คนโคตรเยอะอ่ะ คนโคตรเยอะเรามันเราวันนี้เรามาดูเราเรามาเป็นผู้ชมเว้ย เรามาเป็นผู้ชมไอ้ช่างโทนกับสจร้อยเก้า
อ่าในในโซเชียลที่มีกระแสกันตอนนี้
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกหันหลังประกอบแข่งเลย
หันหลังประกอบหันหลังชนกันเลย
เอ อ ไม่ใช่หันหลังแยงหันหลังแยงก็จบไปแล้ว
เออยิงยิงได้กันเลย
หันหลังประกอบ คนเยอะมากไม่มีที่จอดรถอ่ะ
เยอะจริง
พาใครไปด้วยเนี่ย
ยี่พักเอ็มยี่ลงมาทำอะไรแว้นเหรอ
เด็กปั้นเด็กปั้น เออไปไปไป
เด็กบ้าน
ไม่ได้ไปวันนี้เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวทริปทุ่งกุลา
ใช่เดี๋ยวเราไป
มางานนี้ก่อน
ใช่เดี๋ยวเราไป
ไม่ไม่ได้แล้วนะ
เรามางานนี้ดีกว่าไปนู้นไม่ไหว
ไม่ใช่ก็อยากไปอันนี้ก็อยากดู
เออนี่ก็ไปนู้นไม่ไหว
โอ้ยนี่มีหลายหลายรุ่นนะ
เขาว่าเขาว่าโซนเนี้ยมันมีแต่ทริป อาร์ เอส พวก อาร์ เอส แล้วก็
สองจังหวัดค่อนข้างเยอะโซนเนี้ย
เยอะเยอะโอ้ผมนานๆนานๆผมมาทีแม่งแบบมันรู้สึก
ไม่
รู้สึกตื่นเต้นนะ
นานๆเรานานๆเราจะมาดูคู่ที่แบบแข่งแบบ
ใช่พี่
ชิงเงินรางวัลอะไรกันประมาณนี้ใช่ป่ะเออ
แล้วเออแล้วคนเยอะด้วย
คนเยอะด้วย
แล้วก็วันวันนี้ซิกนายมาด้วยนะ
ซิกนายอ่า
ซิกนายบอสซิกนายหกเก้า
บอสซิกนาย
มา
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ขายผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวไปดูที่บูธดูที่บูธ
ใช่พี่
ไปไปไป นั่งอยู่นู่นนั่งอยู่นู่นนะ
เสื้อสวยๆนะ นะ
สวัสดีครับลูกพี่
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่มีที่จอดรถเลยอ่ะ
แน่นจัด
ดังจัด
ฮะ
บอกแล้วมึงอย่าเดินหัวนะ
เฮ้ย
ไม่มีที่จอดรถเลยเนี่ย
ทำตามใจไม่ทำตามใคร
ใช่ทำตามใจไม่ทำตามใครครับ
รู้อยู่
รู้อยู่ เอสเอ็มดี
แข่งกี่โมงแข่งกี่โมง
คู่หยุดโลกคู่ขิงหยุดโลกหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มอ่า
เดี๋ยวฝากแบงค์เล็ก เดินพาทัวร์หน่อยว่าของจริงเปล่า
แล้วผมพาเดินหัวด้วยวันเนี้ยเหมือน
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไป
ขอบคุณน้องรักมากครับมาเที่ยว เอ็ม ดี นะโอ้ยมาแปดริ้ว อย่าดึงแรงเดี๋ยวปิว
อ่ะ อ่ะ
น้องอะไรบอกฮะ
ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ เอฟซีครับ
ครับ
เอฟซีน้ำใจครับ
ครับ
บอสอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่บ้านครับอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านเหรอ จะพามาดูผลิตภัณฑ์
นี่เนี่ย
มา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ
อันนี้รถอะไรพี่รถอะไร
อันอันนี้อันนี้รถอะไรพี่
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เจ อร่อยว่ะ
เอาเอา
เมื่อ
รีวิวกันหน่อย อันนี้เป็นน้ำหวานนะ
น้ำหวานไอไซรัป
ใส่หลับซิกนาย
น้ำหวานไซรัปทิกนาย ยอดขายตอนนี้
สป ถล่มทลาย
พันกว่าล้านแล้วอะ ตอนนี้พัน
ต้มไม่ทันน่ะ
พันกว่าล้านแล้วตอนเนี้ย
ต้มน้ำหวานไม่ทันกันเลย
เออพันกว่าล้านแล้วตอนเนี้ยแต่แต่ที่แต่ที่
ไม่ทันเลยไม่ทันเลย
ที่น้องผมกินอ่ะมันบอกว่ามันบอกว่ากินตัวเนี้ย
อ่า
เมาหลับเลย อาจิมมันบอกว่ากินตัวเนี้ยเมาหลับเลย
ดีดีดีมากดีมากเลย
ตัวตัวเนี้ยดีดีเลย
ชอบ
นี่ เขาบอกน้องมันบอกว่ามันกินตัวเนี้ย มันเมาแล้วมันหลับเลยไอ้สัตว์นึกว่าตายแล้วที่ผายแต่มันบอกว่าจะกลับมาได้นะ
กลับมาได้ ลบลบลพบุรีมีสาขาเปิดยัง
เออ
อะไรนะครับ
ลพบุรีมีตัวแทนยัง
พอมีอยู่บ้างแต่ถ้าเขาจะเอาไปลง
ถ้าอยากจะเป็นแบงค์เล็กอยากจะเป็นอ่าเจ้าใหญ่เลยได้ไหม
ทักมา ได้ทักมา
อ่า
ทักมา
ได้เลยนะ
ของจริงซิกนายหมอหกเก้าทั้งใจครับ
เดี๋ยวนี้คือแนว feel แบบบรรยากาศมาดูว่าเรามาเป็นคนดูมันจะรู้สึกยังไงเออ
ใช่พี่รู้สึกแบบโอเคโอเคเลยอ่ะ
ชอบเปล่า
ชอบป่ะชอบรถป่ะ
มามาไปเดินดูก่อนมาไปเดินดูก่อน
นี่
ไม่มีอะไร
นี่อยู่ฝั่งนู้น
ใคร
ไอ้สจอยู่ฝั่งนู้น
เนี่ย อ่าเข้าไปดู
แต่แต่เราเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบว่า
โอเค
เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นเป็นเขตเป็นเขตต้องห้าม
เราก็แค่ ทักทายก็ได้เดินไปทางนี้แล้วทักทาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับพี่
<laughs>
มามาเดินอย่างเงี้ย
เฮ้ยอันนี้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 เฮ้ยเราเข้าไปดูไม่ได้อ่ะ
นะ
เข้าไปดูไม่ได้
เขาไม่ได้เขาไม่ได้แต่แค่นู่นทักทายเขาได้นู่นเขาอยู่นู่น
ไอ้โย่ เป็นไงบ้างวันนี้ โอเคโอเค โอเคเลยนะ โอเคซ้อมยัง ซ้อมแล้ว โอเคดี ดี
เต็มที่นะ
อ๋อ
เต็มที่นะครับ
อันนี้อันนี้ลูกลูกชาย
ใช่
เอาดี
ตัวตัวเกือบเท่ากันเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่โตมา โตมาต้องแข่งแข่งรถนะรู้ป่ะ ฮะ โอเคปะ โตมาต้องแข่งรถด้วยนะ เห็นนะ โอเคไหมแข่งไหมเนี่ยฮะแข่งป่ะ ไม่แข่งเหรอ ผมเชียร์ทั้งสองฝ่ายครับอยู่ที่คนขี่แล้วก็ แล้วก็พวกเครื่องพวกรถพวกเครื่องยนต์อะไรพวกเนี้ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงยอดขายถล่มทลายไหมลูกค้าเข้าไหม
โอ้สุดเลยสุดเลย
พันกว่าล้านอ่ะ
สุดยอด
ไม่ใช่วันนี้ได้พันกว่าล้านอ่ะ
วันไปวันนั้นคือ
ฮะ
ไปวันนั้นคือ
พันกว่าล้าน
โอ้ยตอบไม่ถูก
คนเยอะมากเลยพี่นะ
สุดครับวันนี้คนเยอะมากๆเลย
โอ้โห ผมต้องไปจอดอยู่นู่นน่ะ
ตรงไหนครับ
โอ้นู่นน่ะข้างหลังอ่ะ
นู่นหลังนู่นเลยไกลเลย
เยอะจริงวันนี้โคตรเยอะเลย
ใช่ ใครสนใจน็อตเฮงสกู
อ่า
เพจน็อตเฮงสกูนะพี่นะ
ครับ ได้เลย
เดิม เดี๋ยวขึ้นไปให้
แล้วก็วันที่ วันวันมีงานที่ไหนอีกพี่
วัด ไปเจอกันอีกที เอ็น จี โอ
เอ็นโยเลยที่
กาญจนบุรี
อ๋อโอเค
อ่าสนาม ซี ดับเบิลยู อาร์
อ่า
อ๋อ
เรายังไม่เคยไปเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็มีมีงานของโปรเอกเอาของไปแจก
ใช่ อ๋อ
อ่า
สิ้นเดือนนี้
ครับพี่
สามเอ็ดสามเอ็ด
ที่ จอหอ
อ่า
สามเอ็ดสามเอ็ด
ใช่ครับสามเอก
จ้า
ได้ครับ
จอหอนะครับไปเอาของแจกที่
ได้ครับพี่
โอเค
โปรเอกได้เลย
ได้ครับ
ครับไป
วันนี้พี่แบงค์มาทั้งทีพี่แบงค์มาที่เดี๋ยวเอาของไปให้ สี่ด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
อะไรนะ
เขาบอกว่าพี่แบงค์มาฉี่ทั้งทีทั้งทีเขาเดี๋ยวเขาเอาของแจกมาให้ด้วย
เดี๋ยวเอาเอา
คือเรามาฉี่ไง เอามาแจกเอฟ
เอาเอาเอาไว้แจก
ซี
เอฟ ซี
ใช่
ได้
ให้มาแจก เอฟ ซี รัวๆเลย เย้
กันพาหลาน นี่เขามีเสื้อไปแจกของไปแจกด้วยเอาไว้แจก เอฟ ซี นะ
เอาไปแจก เอฟ ซี เลย
เดี๋ยวดูถูกใจ
เอ๊ะ
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นน็อต
น็อตอุ่นน้ำมัน
น็อตอุดน้ำมัน
อ่าไปสองตัว
สองตัว
นี่ปลายแฮนด์
ไปแฮนด์
อ่าปลายแฮนด์อีกสองชิ้น
นี่ จะไปแจก
เอฟซี
ไปไปกดไปกดกดไลค์กดแชร์ เฮงสกู จะไปแจกเอาไปแจก เอฟ ซี ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่ะ
มาดูช่างโทนก่อนเมื่อกี้มา สตาร์ทติดเครื่องเลยป่ะ
เดินทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เดิน
เข้าไม่ได้ว่ะเราไปฝั่งนี้
ขอโทษครับ ดูข้างนอกดูข้างนอก
ไอ้เมื่อกี้ติดเครื่องอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนู้นติดไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไร
<laughs> ไม่ใช่
เฮ้ยยังไม่ติดเลย
ยังไม่ติดก็ตอนนี้มีช่างใครมีช่างโทนคุมอยู่แล้วก็มีใครช่วยอยู่
เฮ้ยแม่งไปแม่งไปเกะกะเขาทำไมวะไอ้เหมียวอ่ะ
ไอเหมียวอ่ะ
เออเจ้าเหมียว
เรียกมันดิ
เจ้าเหมียว ไม่ได้ยินหรอก ไม่ได้ยินหรอก ประกอบเครื่องอยู่
เรียงไงแปะกาวกันสดๆเลยอ่ะ
ใช่สดเลยหัวขวาซ้ายขวาเลย
เออซ้ายขวาเลยพี่
เฮ้ยช่างคนจะติดติดเครื่อง จะติดเครื่องแล้วจะติดเครื่องแล้ว
รอฟังเสียง
รอเดี๋ยวรอฟังเสียงเลย ว่าเป็นไง เฮ้ยเขาไม่ติดว่ะเขาติดไปแล้ว
ติดไปแล้ว
เขาติดไปแล้วเขาติดไปแล้ว เขาติดไปแล้ว
วัดกันหน้าเส้นเลยทีนี้
ฮะ
วัดกันหน้าเส้น
วัดกันหน้าเส้นเลย
ไปดูสจนี่มันชิวจังวะ
ช่างเหมียว เอฟ
นอนบ้างยัง
ผมมาไม่แข่งกับใครหรอกผมขอกับช่างเหมียวคนเดียวในประเทศไทยอ่ะ
นอนบ้างยัง
ใช่ป่ะ
ได้ได้พักผ่อนบ้างแล้ว
เย้งผมผมไม่ขอแข่งอะไรมากหรอกผมขอแข่งกับช่างเหมียวแหละ
มาวิ่งหมายถึงหลอดรองเท้าวิ่งนะ
ไม่เอาอันนั้นไม่เอา
นี่จากนี่พอสี่ร้อยเมตรพอไปกลับเอาไปกลับพอครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาดิ
นี่ผมพร้อมตลอด
สตาร์ทเครื่องยังติดเครื่องยัง
ติดแล้วครับ
ติดไปแล้ว
ติดยัง
เดี๋ยวไปวิ่งเดี๋ยวไปไป
ติดไปแล้ว
test ดู run หนึ่งเดี๋ยวไปวิ่งดูก่อนครับ
ฮะ
แข่งกี่โมงแข่งกี่โมงแข่งกี่โมง
ฮะ
ดูเวลาแต่ไม่รู้หรอกว่าแข่งกี่โมงอะ
ไม่รู้กี่โมงแต่ขอ
นะ
test ก่อน
อันนี้จะไป test run หนึ่งก่อนใช่ไหมโอเค
ขอ test ก่อน test in test ดี
test test รถฮะ
อ๋อ test รถอะโอเค
อ่า ไปดูสจไปดูสจที่เป็นไงบ้าง
เออเดี๋ยวดูสจที่เป็นไงวะ
อัปเดตอัปเดตอัปเดต
เราต้องอัปเดตทุกคนเว้ย แต่ตอนเนี้ยผมอัพแต่ตอนเนี้ยผมอัปเดตพี่ข้าวฟ่างก่อนนะเนี่ย
เออ
ครับผม
เป็นไงพี่สบายดีไหม
ครับสบายเพิ่งเพิ่งเครื่องมาสนามเนี่ย
ปวดแล้ว
ห่างเหินตั้งนานห่างเหินปีสองปีเลยนะ
เหมือนผมห่างไปประมาณปีกว่า
ผมสองปีดิ
โอ้โห
ไปกินที่ไปทำที่บาร์กันเลย
อ๋อ
ใช่
คิดถึงเสมอ
ได้
คนเยอะนะพี่วันเนี้ย
เยอะเยอะโคตรเยอะเลยอ่ะ
เยอะไหม
โคตรเยอะเลยอะ
โคตร
เยอะ
รถไม่มีที่จอดอะ
เยอะกว่า
เยอะไม่เยอะไปดักไปกี่รอบแล้ว
โอ้สี่ห้ารอบแล้ว
สี่รอบแล้วเพราะว่าสนามเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟมาปีกว่าใช่ปะ
ได้
<laughs> เฮ้ยจะจ่ายอยู่
อ๋อจ่ายอยู่ได้แต่เราไปหา
แล้วเราเราดูรอบนอกพอ
ช่าง อันนี้อันนี้เขาสองไอ้ช่างโทนกับ
ไดโน่มา
เนี่ยผมเดี๋ยวปรึกษาปรึกษาพี่เขาฟังเลยช่างช่างโทนกับสจเนี่ยเขาแบบ open บ้านรุ่น open หรือไม่ open
ไอ้เจ็ดสี่ชักสิบมั้งใช่ไหม
เจ็ดสี่ชักสิบ
ใช่ ใช่ไม่เกินเจ็ดสี่หลักเดิม
อ๋อ
ประกอบ
เริ่ม
หลักเดิม
ประกอบวัดกันเลย
ใช่ครับ
วัดกันเลย
อ่า
ประกอบนั่นเนี่ย
วัดตัวขี่ ความแรงอ้าว
อ้าวดับแล้ว
อ้าว
อ้าวแย่
อะไรไง
ไอเดียไม่น่าพูดเลยว่ะเฮ้ยฟังเฮ้ยเดี๋ยวรอรอรอไฟมาดีกว่าแล้วคุยกัน
เออ รอไฟมาเออ
ชูดได้คนละหนึ่งเที่ยว ชูดได้คนละหนึ่งเที่ยว
พี่ป๊อกนะด้านหลังไม่ให้วิ่งตัด track แล้วนะด้านหลังพี่ป๊อกนะมีวิ่งตัด track คนวิ่งตัด track นะ
ด้านหลังจะข้ามแข่งนะครับรถจะแข่งแล้วนะครับ รถจะแข่งโบ๊ทว่าไง สามสอง เอาอีกเหรอ อีกสองหมื่นเหรอ โบ้โบ้ สามสองเอาอีกเปล่า สามสอง โบ้เก่าใหม่สาม สามหมื่นสองเก่าใหม่สามหมื่นสอง บอสบอสเก่าใหม่สี่หมื่นบอส สี่หมื่นโอเคนะ ไม่ต้องลองเลยนะครับนิ่งแล้วนะครับ เอาละครับนาทีความระทึกใจครับ ขอทุกทีมโชคดีครับ track A ครับยอดทีมจากสจร้อยเก้า track B ยอดทีมจากอิสรภาพช่างโทนอิสรภาพ เอาละครับนี่คือกองเชียร์ เอฟ ซี ของทั้งสองช่างครับ ผู้สนับสนุนทั้งสองทีมครับน้อยสำเพ็งช็อปและบอสซิกได้ เอาละครับกติการู้เรื่อง เอส เอ็ม ดี ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ ไป ตื่นเต้นไหวสัตว์ เย็ดเป็ดเลยฟาวคู่ ฟาวคู่ กองเชียร์นิ่งไว้ครับอย่าขยับออกไปไหนครับ กองเชียร์นิ่งไว้อย่าขยับไปไหนครับไอสัตว์ตื่นเต้นหน้านาฬิกาอย่าบังเลยครับไอ้บอส
ฟาวโค เหลือเชื่อ
อย่าบังเลยครับนั่งลงน้องนั่งลง
โชคดีมีชายทั้งสองทีม
ตื่นเต้นชิบหาย
มีเพียงแค่หนึ่งเดียว อีกไม่กี่นาที
ขอให้โชคดีนะครับ
โทนสารภาพสจร้อยเก้า
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไฟ
รายการ เอส เอ็มดี
พร้อมแล้
เราดึงเสียไม่ได้
ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ช่างทองช่างทอง อิสรภาพบอสชิดไฟ ทองอิสรภาพบอสชิดไฟเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง สุดยอดยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย โอ้โห ทองอิสรภาพ บอสชิดไฟ เข้าเส้นชัยครับ